ไม่น่าเชื่อ แอฟ ทักษอรโชคดีมาก จับฉลากได้รางวัลใหญ่จากมาดามแป้ง เป็นการรวมตัวแก๊งนางฟ้าและเทพบุตรแห่งวงการบันเทิงจริงๆค่ะสำหรับ Private Party ส่งท้ายปีที่บ้านของคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำหรือมาดามแป้ง ซึ่งงานนี้แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นางเอกสาวผู้เรียบร้อยของวงการก็ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วย ล่าสุดแม่แอฟก็ได้โพสต์ IG เผยความในใจและเผยรางวัลที่ตัวเองได้ นั่นก็คือกระเป๋าหรูจากมาดามแป้ง โดยบอกว่าช่วงลุ้นสุดของงานบ้านพี่แป้งก็คือตอนจับฉลากนี่แหละค่ะ ไม่น่าเชื่อ ไม่เคยได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาเลยค่ะ จนอาจารย์ช้างบอกว่าราศีตุลดวงดี หลังจากชงมาทั้งปี ฟังแล้วก็เริ่มมีหวัง ทีมเรา3คนสุดท้าย พี่ป๊อป ต่อ แอฟ ไม่ทำให้พี่ป๊อปผิดหวัง ด้วยการเก็บ2รางวัลใหญ่มาครอง เหลือรางวัลไฮไลท์ให้พี่ป๊อปทำแฮตทริก ได้รางวัลสบู่3ปีซ้อน ใครก็ทำไม่ได้ ต้องยกให้พี่ป๊อปเลยค่ะ งานนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปที่ช่วยจัดการนัดทุกคน คิวยากๆทั้งนั้นให้มารวมตัวกันได้ ขอบคุณทีมงานบ้านพี่แป้งด้วยค่ะ ดูแลอย่างดี และร่วมลุ้นไปกับพวกเรา ใครดีใจสุดตอนประกาศรางวัลสบู่ ดูรูปที่4นะคะ